เอาละครับท่านผู้ชมก็กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นกดติดตามก่อนเลยครับ
ต้องบอกว่าวินาทีนะครับ ฮุนเซนเอย ทหารเขมรเอย คงนั่งไม่ติดเก้าอี้แล้วล่ะครับ น่าจะร้อนๆ กันบ้าง เพราะทางด้านของนายกหนูผงาดลั่นวาจาสั่งสร้างกำแพงเหล็ก แถมลั่นจะไม่เสียดินแดนแม้แต่เซนติเมตรเดียว ประเด็นที่คนไทยทั้งประเทศฝากความหวังไว้ นั่นคือรัฐบาลใหม่กับการจัดการปัญหาชายแดน โดยเฉพาะการสร้างรั้วถาวรครับ ซึ่งท่านก็ได้แถลงนโยบายชัดเจนว่าจะยึดนโยบายสันติภาพกับเขมร เพื่อไม่ให้เกิดการสูญเสียทั้งสองประเทศ แต่ต้องไม่เสียดินแดนแม้แต่เซนติเมตรเดียว โอ้โห นี่แหละครับ ผู้นำตัวจริงที่คนไทยต้องการ ชัดเจน เด็ดขาด ไม่เกรงใจใคร ลูกผู้ชายตัวจริงเสียงจริง ต้องแบบนี้สิครับ ก่อนจะพาไปชม พาไปดูเหตุการณ์ที่สถานการณ์ชายแดนเมื่อวันซืนที่ผ่านมา นี่มันช่างร้อนระอุยิ่งกว่าไฟในนรกภูมิ มีคลิปหลุดจากฝั่งทหารเขมรที่โชว์แมนแสนขยันขันแข็ง ขุดคูเร็ดอย่างขมักเขม้น อ้างว่าจะสร้างบังเกอร์ใหม่ในแนวหน้า ฟังดูเหมือนจะดีใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าไอ้สถานที่ที่พวกเขากำลังขุดกันอย่างเมามันนั้น มันคือสวนยางพาราของชาวบ้านครับพี่น้อง นี่มันคืออะไรกันครับ นี่มันคือหลักฐานมัดตัวชั้นดีเลยว่าทหารเขมรมันหน้าด้าน ใช้พื้นที่ของพลเรือนเป็นที่ตั้งทางทหาร นี่มันคือโล่มนุษย์ดีๆ นี่เองครับคุณผู้ชม หน้าด้านหน้าทน ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดกับเขมรจริงๆ ถ้าไม่เรียกว่าใจดำอำมหิตก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้วครับ ในขณะที่ฝั่งนั้นกำลังเล่นละครลิงกันอย่างเมามัน ทหารไทยของเรายังคงยืนหยัดเฝ้าพื้นที่อย่างเข้มแข็งครับ ครับ ทหารไทยยืนตระหง่านอย่างภาคภูมิใจ ล่าสุดที่ช่องอานม้า ดินแดนตรงนั้นคืออธิปไตยของไทย 100% ครับ และเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่เรายึดคืนมาได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ไม่มีมาก่อกวนได้อีกต่อไป บอกเลยว่าห้ามเข้าใกล้เด็ดขาดถ้าไม่อยากเจอของจริง แต่เรื่องเด็ดมันไม่ได้มีแค่นี้ครับ ในเช้าวันเดียวกัน ชาวเน็ตเขมรก็ลงคลิปใหญ่โต บอกว่ากองทัพเขมรได้เริ่มดำเนินการเกณฑ์ทหารทั่วประเทศอีกครั้งแล้วครับ ที่น่าสังเกตคือการเกณฑ์ทหารครั้งนี้ นับเป็นครั้งที่ 2 ของปีนี้แล้วครับ หลังจากการเกณฑ์ทหารครั้งแรกเพิ่งจะผ่านไปเมื่อต้นเดือนมิถุนายนนี้เอง มีรายงานว่าในรอบนี้เนี่ยมีผู้เข้ารับการคัดเลือกอายุตั้งแต่วัยละอ่อน 17 ถึง 20 ปีเท่านั้นเอง โอ้โห เกณฑ์กันถี่ยิบขนาดนี้ นั่นหมายความว่ายังไงครับคุณผู้ชม ต่อแถวเตรียมไปเกิดใหม่แล้วครับ เอามาทั้งประเทศก็ได้ แต่แถวนั้นยังต้องการปุ๋ยครับ แต่ว่ารุ่นที่แล้วหนอนยังกินไม่หมดเลยครับ หัวเราะเบาๆ เกณฑ์กันถี่ยิบจริงๆ ครับ ถี่กว่าคอหวยตามเลขเด็ดอีกครับพี่น้อง ห่างกันไม่ถึง 3 เดือนก็เกณฑ์กันอีกแล้วครับ เรื่องนี้มันสอดคล้องกับนโยบายใหม่ของรัฐบาลฮุนมาเนตที่ประกาศว่าจะบังคับใช้กฎหมายเกณฑ์ทหารอย่างเต็มรูปแบบ ตั้งแต่ปี 2569 เป็นต้นไป คือชายเขมรอายุ 18 ถึง 30 ปีทุกคนต้องเป็นทหาร แถมยังจะขยายเวลารับราชการจากเดิม 18 เดือนเป็น 24 เดือนอีกต่างหาก อ้างว่าเพื่อเสริมสร้างกำลังป้องกันประเทศ โอ้โห เสริมสร้างกำลังป้องกันประเทศ หรือเสริมสร้างกำลังพลไปให้หนอนกินกันแน่ครับเนี่ย ถ้ากินไม่อิ่มก็ส่งมาทางนี้ได้นะ ทหารไทยพร้อมเลี้ยงดูปูเสื่อครับ มาถึงเรื่องสำคัญครับพี่น้องชาวไทย เรื่องที่ทุกคนรอคอย ทางด้านของนายกใหม่ป้ายแดงอย่างนายกหนูผงาดลั่นเร่งสั่งสร้างกำแพงเหล็ก ลั่นไม่เสียดินแดนแม้แต่เซนติเมตรเดียว เอาละครับ ประเด็นที่คนไทยทั้งประเทศฝากความหวังไว้ นั่นคือรัฐบาลใหม่กับการจัดการปัญหาชายแดน โดยเฉพาะการสร้างรั้วถาวรครับ ถูกต้องครับ ในที่สุดเราก็มีรัฐบาลใหม่ วันนี้เราได้นายกอนุทินเป็นนายกคนที่ 32 อย่างเป็นทางการแล้วครับ ซึ่งท่านก็ได้แถลงนโยบายชัดเจนว่า จะยึดนโยบายสันติภาพกับเขมร เพื่อไม่ให้เกิดการสูญเสียทั้งสองประเทศ แต่ต้องไม่เสียดินแดนแม้แต่เซนติเมตรเดียว โอ้โห นี่แหละครับ ผู้นำตัวจริงที่คนไทยต้องการ ชัดเจน เด็ดขาด ไม่เกรงใจใคร ลูกผู้ชายตัวจริง เสียงจริง ต้องแบบนี้สิครับ ซึ่งนายกหนูเองก็มีเวลาประมาณ 4 เดือน ถ้ายังไม่รวมระยะเวลาการยุบสภา และรวมการเลือกตั้งใหม่ โดยรวมแล้วนายกหนูก็มีเวลา 8-9 เดือนในการจัดการปัญหาบ้านเมือง ตอนนี้ประชาชนส่วนใหญ่ก็มุ่งเป้าไว้ที่การจัดการปัญหาตรงนี้โดยตรงเลย ซึ่งก็ถือเป็นโอกาสอันดีของนายกหนูที่จะแสดงผลงานชายแดนครั้งนี้ ให้โลกประจักษ์ว่าไทยไม่เคยยอมใคร แล้วในส่วนของตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม คิดว่าจะเป็นใคร ผมคิดว่าคนไทยอยากได้รัฐมนตรีกลาโหมสายบู๊ครับ คือเป็นคนที่เด็ดขาดกล้าตัดสินใจ ไม่ใช่สายประนีประนอมยอมไปซะทุกเรื่อง เพราะปัญหานี้มันคาคาราซังมานาน ต้องการคนที่เข้ามาแล้วสั่งลุยได้เลย โดยเฉพาะเรื่องงานสร้างรั้วนี่แหละครับ ซึ่งตอนนี้ผู้ที่รักษาการในตำแหน่งคือพลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ แต่ถ้าพูดถึงตัวเต็งที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่งถาวรในช่วงปลายปี 2565 นี้ ชื่อที่มาแรงที่สุดก็คือพลเอกเฉลิมพร สิริสวัสดิ์ อดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุด ท่านนี้โปรไฟล์ไม่ธรรมดาเลยนะครับ เป็นทหารอาชีพที่ครบเครื่องทั้งบู๊และบุ๋น เคยคุมหน่วยรบอย่างกองพลทหารม้าที่ 2 รักษาพระองค์ แล้วยังผ่านงานสายยุทธการมาโชกโชน เป็นที่ยอมรับในกองทัพอย่างสูงครับ ถือว่าเป็นคนที่ตอบโจทย์ความต้องการของประชาชน และสามารถผลักดันโครงการใหญ่ๆ อย่างการสร้างรั้วให้เป็นจริงได้ แต่ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ผมคิดว่าคนไทยหลายคนอาจจะเชียร์พลเอกรังสี กิตยานทรัพย์ ได้ฟังท่านพูดอยู่หลายครั้ง ซึ่งดูท่านอาจจะเป็นสายบู๊ตัวจริง และอาจจะจัดการปัญหาได้อย่างถูกจุด เพราะว่ารัฐบาลของนายกหนูตอนนี้ก็มีเวลาจำกัด แล้วท่านก็เป็นคนพูดถึงการยกเลิก MOU 43 หรือ MOU ต่างๆ ที่เป็นปัญหาอยู่ตอนนี้ ยังไงก็ต้องรอติดตามกันอย่างใกล้ชิดครับ ถึงเวลาที่ต้องจัดหนักจัดเต็ม ซึ่งตอนนี้ผมบอกได้เลยว่าประชาชนก็อยากเห็นรัฐบาลใหม่ โดยเฉพาะนายกหนูอนุทิน ชาญวีรกูล และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนใหม่ จัดการปัญหานี้อย่างจริงจังและเด็ดขาด ซึ่งการสร้างรั้วหรือกำแพงถาวรเนี่ย ถือเป็นนโยบายหลักที่หลายคนจับตามองครับ จุดแรกที่จะเริ่มเนี่ย เป็นพื้นที่ที่ไทยกับกัมพูชาเห็นตรงกันแล้วเรื่องเขตแดน จะได้ไม่มีปัญหาทีหลัง ระยะทางช่วงแรกประมาณ 16 กิโลเมตร โดยรูปแบบเนี่ย เขาจะทำเป็นรั้วถาวรเลยนะครับ ด้านล่างเป็นฐานปูนแข็งแรง ส่วนด้านบนเป็นลวดหนาม โอ้โห ฟังแค่นี้ก็รู้สึกอุ่นใจแล้วครับคุณผู้ชม ซึ่งเรื่องงบประมาณ พลเอกมนัส จันดี เสนาธิการทหารกองบัญชาการทหารไทย ยืนยันว่าไม่ได้ติดขัดเรื่องงบประมาณเลยครับ กองบัญชาการทหารไทยมีงบรองรับพร้อมแล้ว เหลือแค่นายกหนูที่จะเป็นคนที่ตัดสินใจและทำให้ขั้นตอนมันรวดเร็วขึ้น ฝั่งประชาชนพร้อมช่วยสนับสนุนเรื่องงบประมาณด้วยซ้ำไป มันแสดงให้เห็นว่าคนไทยเราสามัคคีกันแค่ไหนในเรื่องการปกป้องประเทศชาติ รวมกันเราอยู่ แยกกันเราตาย ไม่ใช่แค่คำคม แต่เป็นสัจธรรมครับ แล้วแนวชายแดนมันทั้งหมดยาวตั้ง 700 กว่ากิโลเมตรไม่ใช่เหรอ แล้วส่วนที่เหลือแล้วจะทำยังไง แนวชายแดนไทยกับกัมพูชาทั้งหมดเนี่ยมันยาวประมาณ 798 กิโลเมตร แต่ผมว่ายังไม่ต้องทำเต็มเสียทีเดียวหรอกครับ แค่ขอให้ทำในจุดที่สำคัญสำคัญ และเป็นบริเวณที่ทำแล้วจะไม่มีปัญหา ซึ่งยังมีอีกหลายพื้นที่ครับที่สามารถทำกำแพงถาวรได้ ในส่วนที่ยังเป็นพื้นที่ทับซ้อน หรือยังตกลงเรื่องเขตแดนกันไม่ได้เนี่ย เบื้องต้นเขาจะยังไม่สร้างรั้วถาวร แต่จะใช้วิธีอื่นไปก่อน คือการตัดถนนเลียบตลอดแนวชายแดน แล้ววางรั้วลวดหนามหีบเพลง 3 ชั้น พร้อมกับติดกล้องวงจรปิดในจุดที่ทำได้
การทำแบบนี้มันมีประโยชน์หลายอย่างนะครับ อย่างแรกเลยคือทำให้การเคลื่อนย้ายกำลังพลของเราทำได้สะดวกและรวดเร็วขึ้น การลาดตระเวนก็ง่ายขึ้น ใช้รถยนต์แทนการเดินเท้าของทหารได้ ซึ่งมันจะช่วยลดความเสี่ยงจากการที่ทหารเราต้องไปเหยียบกับระเบิดที่ฝั่งโน้นมันชอบแอบมาวางไว้บ่อยๆ อย่างที่สองคือพอปรับพื้นที่ให้โล่งเตียนแล้วเนี่ย พวกที่คิดจะลักลอบข้ามแดน ไม่ว่าจะเป็นแรงงานผิดกฎหมาย แก๊งคอลเซ็นเตอร์ หรือพ่อค้าของเถื่อน มันก็จะทำได้ยากขึ้นเยอะเลย จับตาดูอยู่ทุกฝีก้าว รับรองว่าหนีไม่รอดแน่นอน ฟังดูดีเลยนะครับ การสร้างรั้วกับการทำถนนลาดตระเวน น่าจะช่วยแก้ปัญหาได้เยอะ แต่การที่เราไปสร้างรั้วแบบเนี้ย ฝั่งกัมพูชามันจะไม่ออกมาโวยวายเหรอ แล้วมันจะผิดกฎหมายระหว่างประเทศอะไรไหม เรื่องนี้ไม่ต้องห่วงครับ ช้าๆ ได้พร้าเล่มงาม เราทำในฝั่งของเรา ในแผ่นดินของเรา เพื่อปกป้องอธิปไตยของเราเอง มันเป็นสิทธิ์อันชอบธรรมของเราทุกประการ อย่างที่บอกไปครับ คือทำกำแพงถาวรในจุดที่ไม่มีข้อพิพาท มันสามารถทำได้เลย และจุดที่มีข้อพิพาทนั้น เราก็ทำเป็นรั้วชั่วคราวไป อาจจะเป็นรั้วสามชั้นบ้าง หรือรูปแบบอื่นๆ บ้าง ตามแต่ละบริเวณพื้นที่ เพราะแต่ละพื้นที่นั้นก็มีความแตกต่างกันออกไป คนที่ควรจะโดนประณามคือฝั่งกัมพูชาต่างหากครับ ที่ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอยู่เรื่อยๆ ส่งทหารมาวางระเบิดในฝั่งไทย แถมยังชอบบิดเบือนข้อตกลงต่างๆ และไปฟ้องชาวโลกว่าไทยเป็นฝ่ายรังแก ล่าสุดฮุนมาเน็ตผู้นำของเขาก็ไปพบเลขาธิการ UN เรียกร้องให้ UN มากดดันไทย ให้เลิกใช้กำลังอีก ทั้งๆที่ตัวเองนั่นแหละที่เป็นฝ่ายเริ่มก่อนตลอด นี่มันตบหน้าแล้วร้องไห้ชัดๆ ดังนั้นการที่เราสร้างรั้วเนี่ย นี่ก็เป็นโอกาสสำคัญของนายกหนูและรัฐบาลชุดนี้ ที่จะสร้างผลงานให้เป็นที่ประจักษ์ ถ้าทำสำเร็จนะครับ รับรองว่าได้ใจคนไทยทั้งประเทศ แล้วเผื่อๆในการเลือกตั้งครั้งหน้า อาจได้คะแนนไปอย่างท่วมท้นทำดีได้ดีจริง ๆ ครับ อย่างน้อยขอแค่ท่านมีแผนการที่ชัดเจน แจ้งกับภาคประชาชนเลยว่าจะเดินหน้าอย่างไรระยะเวลาเท่าไหร่ จุดไหนก่อน จุดไหนหลัง เพราะอะไร มีโรดแมพที่ชัดเจน และที่สำคัญ อำนาจอยู่ในมือนายกหนูแล้ว ที่จะเร่งกระบวนการให้รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพที่สุดก็สามารถทำได้ ถ้าแก้ปัญหาตรงนี้ได้ นายกหนูคงได้ใจประชาชนไปเต็มๆ มีความคืบหน้าที่จับต้องได้แล้วครับ ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ ตอนนี้โครงการระยะแรกได้รับการเห็นชอบในหลักการจากศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์ชายแดนไทยเขมร หรือสบทกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โครงการนี้จะเริ่มก่อสร้างในพื้นที่จังหวัดสระแก้วก่อนเลย เป็นระยะทาง 16 กิโลเมตร ตั้งแต่บ้านหนองจาน ไปจนถึงบ้านหนองย่าแก้ว ครอบคลุมพื้นที่หลักเขตที่ 50 ถึง 51 นอกจากนี้ยังมีแผนที่สำรวจไว้อีกช่วงหนึ่งในบริเวณใกล้เคียงกันด้วย ระยะทางประมาณ 10 ถึง 14 กิโลเมตรด้วย แต่ในพื้นที่ที่ยังมีความซับซ้อนหรือเป็นพื้นที่พิพาทจะใช้แนวป้องกันเป็นแบบชั้นๆ หัวใจสำคัญเลยคือ การสร้างถนนสำหรับลาดตระเวนขนานไปตลอดแนวชายแดน ควบคู่ไปกับถนน ก็จะมีรั้วลวดหนามหีบเปลิงซ้อนกัน 3 ชั้น และติดตั้งกล้องวงจรปิดหรือ CCTV ตามจุดยุทธศาสตร์เพื่อการเฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมง เรียกได้ว่าเป็นระบบป้องกันแบบบูรณาการเลยทีเดียว เข้มแข็งทุกตารางนิ้วครับคุณผู้ชม
แล้วเรื่องเด็ดอีกเรื่องที่ต้องเล่าให้ฟังครับคุณผู้ชม กับสถานการณ์บ้านหนองจานเมื่อเช้านี้เอง มีอินฟลูเอนเซอร์ของฝั่งเขมรทำคอนเทนต์เอาใจกองทัพ ด้วยการเอาแว่นตาพลาสติกที่บ้านเราเอาไว้ใส่เล่นน้ำสงกรานต์กันครึมโครมเนี่ยแหละครับ ไปแจกให้กับทหารกับตำรวจตระเวนชายแดนของเขาที่ประจำการอยู่ คุณผู้ชมอย่าบอกนะครับว่าเอาไปกันแก๊สพิษอีกแล้ว ถูกต้องแล้วครับ และไม่ได้แจกเฉยๆนะครับ มีการอวยสรรพคุณซะดิบดี บอกว่านี่คือแว่นตานิรภัยชั้นเยี่ยม สามารถป้องกันแก๊สน้ำตาจากฝั่งไทยได้ โอ้โห ถึงขนาดต้องเอาแว่นตาสงกรานต์มาหลอกทหารตัวเองว่าใช้ป้องกันแก๊สน้ำตาได้
ดูแล้วก็เป็นละครฉากใหญ่เช่นเคย หรือไม่ก็ทหารเขมรก็เชื่อกันแบบนั้นจริง ๆ ว่ามันป้องกันได้ ว่าไทยมีแก๊สพิษ <laughs> เพราะเราก็รู้ๆกันอยู่ว่าเขมรเชื่ออะไรกันง่าย รัฐบาลบอกอะไรคนในประเทศก็เชื่อกันหมด ไม่มีแยกแยะ แต่ผมว่าคงไม่ใช่ละครฉากใหญ่หรอกครับ เพราะมันดูเนียนเกินไป ผมคิดว่าเป็นที่ทหารเขมรและชาวเขมรต่างก็เชื่อกันอย่างนั้นมากกว่า น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งโหรงเหเรงจริง ๆ ครับ ส่วนชาวบ้านกัมพูชาก็ยังเติมคนเข้ามาที่บริเวณถนนหมายเลข 58 ปากทางเข้าพื้นที่บ้านหนองจานอย่างต่อเนื่อง แต่สถานการณ์โดยรวมยังปกติไม่มีการปะทะอะไรเกิดขึ้นครับ <sighs> ก็ดีแล้วครับ เพราะถ้าปะทะกันเมื่อไหร่ฝั่งโน้นนั่นแหละที่จะเป็นฝ่ายปวดหัว เรื่องนี้ไม่ใช่ข่าวลือ แต่เป็นเรื่องจริงที่น่าสังเวชของกองทัพเขาเลยครับ มีข้อมูลจากแชทที่หลุดออกมาด้วย ทหารเขาอดครวญกันเองว่าเสบียงหมดแล้ว หรือแม้กระทั่งมีรายงานว่าผู้นำกองทัพเขากำลังกุมขมับเลย เพราะไม่มีงบประมาณสำหรับเสบียงในการรบกับไทย ทหารเขมรก็ต้องหาปลาหาผักหาอาหารตามป่ากินกันเองแล้ว เมื่อเป็นแบบนี้ก็มีทหารเขมรป่วยเป็นจำนวนมาก ถ้าปล่อยให้สถานการณ์ขาดแคลนแบบนี้ดำเนินต่อไป มันจะเกิดอะไรขึ้นกับฝั่งเขมรคะ นี่คือจุดที่อันตรายมากครับ หนามยอกเอาหนามบ่อง การที่เขายังดึงดันจะเกณฑ์ทหารเพิ่ม แต่ไม่มีปัญญาจะหาข้าวให้ทหารที่มีอยู่กิน คือมีแต่จำนวน แต่คุณภาพไม่มี ขวัญกำลังใจไม่ต้องพูดถึง ทหารที่หิมโหยจะเอาแรงที่ไหนไปรบ และที่เลวร้ายไปกว่านั้น ทหารที่อดอยากและมีอาวุธอยู่ในมือ ประจำการอยู่ตามป่าเขาชายแดน มันจะเป็นตัวเร่งให้เกิดอาชญากรรมข้ามชาติ พวกเขาก็ต้องหาทางรอด อาจจะไปลักลอบตัดไม้ ค้าของเถื่อน ขายยาเสพติด หรือร่วมมือกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เพื่อหาเงินมากินข้าว ปัญหาหนีไม่พ้น ไฟลามทุ่ง จะไม่จบแค่ในประเทศเขานะ แต่มันจะลามมาเป็นภัยความมั่นคงที่ชายแดนบ้านเราโดยตรงเลยนะครับ ฟังดูแล้วน่าเป็นห่วงจริง ๆ ครับ นักวิจัยไทยสุดเจ๋ง เครื่องตัดสัญญาณโดรนสัญชาติไทยปราบโดรนเขมรอยู่หมัด มาต่อกันที่ข่าวดีเลยครับคุณผู้ชม นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี หรือมทส เขาพัฒนาเครื่องตัดสัญญาณโดรนขึ้นมาเองได้สำเร็จ ระยะไกลสุดๆ เกิน 10 กิโลเมตร หรือประมาณ 32,000 ฟุต โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ ฝีมือคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริง ๆ เครื่องนี้มันตัดสัญญาณควบคุมกับสัญญาณนำทางของโดรนได้ครับ พอโดนปุ๊บ โดรนก็คุมไม่ได้ หยุดนิ่งกลางอากาศบ้าง หรือไม่ก็ตกลงพื้นไปเลย เขาดีไซน์มาเผื่อป้องกันภัยจากโดรนที่อาจจะเข้ามาใช้ผิดกฎหมาย หรือแอบเข้ามาแถวชายแดน โดยเฉพาะฝั่งเขมรที่ชอบป่วนบ่อยๆ อย่าคิดว่าจะรอด มี 2 แบบครับคุณผู้ชม แบบแรกคือรัศมีรอบตัว ตัดได้สูงสุด 2 กิโลเมตร ส่วนอีกแบบคือบังคับทิศทางยิงตรงไปได้ไม่ต่ำกว่า 10 กิโลเมตร อันนี้ใช้ได้จริงในการป้องกันพื้นที่ยุทธศาสตร์ ฟังดูน่าทึ่ง แต่มีการทดลองจริงหรือยัง ต้องบอกแบบนี้ครับว่าได้ทำการทดลองจริงแล้ว และเตรียมส่งให้กองทัพภาคที่ 2 เอาไปลองใช้ในพื้นที่ชายแดน เพื่อเสริมภารกิจเฝ้าระวังป้องกันภัยคุกคาม ต้องบอกว่าเขาดีไซน์ไว้เป็นแบบ soft kill คือไม่ทำลายตัวโดรนโดยตรง แค่ตัดสัญญาณรบกวนการควบคุม ทำให้มันใช้ไม่ได้ ปลอดภัย ไม่สร้างปัญหาตามมา แต่ก็จัดว่าเด็ดสำหรับป้องกันบ้านเรา ศัตรูมาจากไหนก็ตายที่นั่น แล้วถามว่าโดรนเขมรนี่น่าจะหมดไปเร็ววันไหม ก็คงตอบว่าเป็นไปได้ที่จะหมดเร็ววัน ฝีมือคนไทยแท้ๆ เอาไว้ปกป้องแผ่นดิน ไม่ต้องไปง้อใคร ถ้าเขมรส่งโดรนเข้ามา ก็ตัดสัญญาณ ดับกลางอากาศไม่รอดแน่นอน เกมพลิกแล้วครับ ฝีมือคนไทยเก่งกาจไม่แพ้ชาติใดในโลก นี่คือเครื่องมือที่จะช่วยให้ทหารไทยของเราทำงานได้อย่างสบายใจและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น